รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับรายการรวยใช่ว่า วันนี้เรามารับชมกันถึงเรื่องรักปลอดภัยห่างไกล HIV กันครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ รักอย่างปลอดภัยห่างไกลเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทำอย่างไร มาฟังกันครับ อันดับแรก รักเดียวใจเดียว อันดับที่ 2 ใช้ถุงยางอนามัยปลอดภัยที่สุดกับทุกคนทุกครั้งและทุกช่องทาง ระลึกไว้เสมอว่าครั้งเดียวก็ติดโรคได้ และสุดท้ายกับใครก็ควรป้องกันนะครับ นำไปใช้กันด้วยนะครับน้องๆครับ สำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับ